กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน นี่ก็ยำปลากระป๋อง ผัก นี่ผัก นี่ปลาร้าปลาส้มเมื่อเช้า อันนี้ผัดกระเฉด ผัดผักกระเฉด แซ่บๆแบบบ้านๆครับผม กินอย่างนี้ ถ้ากลัวน้ำตู้เย็น มันกำมันลุย จ้า จ้า คนสดๆ ตะเจ้าจ้าเลย คนเซ่ บอกตกเปล่านะห้อง แต่พันแน่นอนอันนี้นะ ของสู้กับตุยจ้า นี่ ป่นปลากระป๋อง ใส่แบบนี้ นี่ นี่ใส่แบบนี้ ใส่ลูกโดด พริกนี่เผ็ด พริกนี่ไม่ค่อยเผ็ดหรอก พริกนี่เผ็ด นี่ผักกันจอง ผักกันจองเนี่ย กินแล้ว กินน้ำอร่อย กินน้ำไปมันหวาน ผักกันจอง ดอก ดอกก้านใบ กินได้ อ่อนๆ เต็มเลยตามทุ่งนา ว่าจะเก็บมาก็ เก็บมาเยอะมันจะเหี่ยวอย่างนี้แหละ กินข้าวด้วยกันครับ ส่วนปลาร้าปลาส้มเนี่ยก็ยังไม่ได้ตีลังกาเลยเนี่ย <laughs> กินฝั่งหนึ่งแล้วยังอีกฝั่งหนึ่ง กินกับข้าวหลายอย่าง มันอันนั้น กินไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ถ้าจะกินอะกินแค่อย่างเดียวอย่างเงี้ย กินอย่างเดียวไปเลย พริกลูกโดด กินกับปลากระป๋อง มันมีกลิ่น กลิ่นยังไงไม่รู้นะ พริกเนี่ย พริกนี้กินไม่มีกลิ่นเท่าไหร่ อันนี้มันมีกลิ่นหืนๆแบบ กินดู มันมีกลิ่นแบบ ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้ มันไม่เหมือนพริกอ่อนเนี่ย ไม่เคยจากลิ่นไหนนะ กลิ่น รสชาติมันอันนั้น มันไม่เหมือนพริกยาวๆนะ พอลูกสั้นมันจะเขียว มันกำลังสุกแบบเนี้ย เหลือง ส้ม ส้มแดงๆหน่อย แดง แดง พริกแบบเนี้ย ถ้าลูกอ่อนๆมันจะเขียว เขียวขาวหน่อย แต่มันมีกลิ่นอะไร กลิ่นแบบ พูดไม่ออก ไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้ แต่อร่อย เผ็ด แต่นี่เผ็ดอยู่ นี่เผ็ดอยู่ พอกินได้ครับ เอาไปตำ กินกับแหนม กินกับอันนั้น ไส้กรอก แต่ละคลิปมีแต่คลิปกินข้าว กินข้าวเนาะ FC ทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ดูยายคนนี้ เสื้อสีอะไร สีส้ม หลายคลิปหลายตอนแล้วเสื้อเนี้ย อย่างยายเสื้อเหลือง ไม่รู้หายไปไหนตั้งหลายวัน <laughs> เสื้อสีส้มเนี่ย ติดต่อกันตั้งหลายวันแล้วเนี่ย เสื้อมีหลายตัวบ่ <laughs> ยุ ถามยายด้วย ยายใส่เสื้อหลาย มีเสื้อสีส้มหลายตัวบ่
เนี่ย ฟังนะ ลุงฟังนะ โทรศัพท์ยายส่ง นี่ไอ้ตลกมาวันนี้ล่ะ
เล่นโทรศัพท์
มันเหมือนสไตล์คล้ายๆลูกหนูเล็กเลย หนูเล็กกับตา
ไอ้ขาดด้วยเลยว่าไอ้ลักที่แกก็ว่า
กินข้าวด้วย
นะ กลับด้านปลานิลหน่อยเนาะ
โอเค
ปลาร้าปลาส้มเนี่ย เออ เอาก้างออกหน่อย เออ
โอ้
นี่
ตัวดีไม่เปิด
ปลานี้ ปลาธรรมชาติไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่หรอกครับ ปลาธรรมชาติ ถ้าปลาเลี้ยงมันจะมีเนื้อ มีหนัง มีมัน นี่ ข้าวคั่วยัดไส้ ยิ้มยาย ปลานิลตีลังกาแล้วเนี่ย นี่ เนื้อไม่แค่นี้เอง เนื้อ พอกลับด้านไป มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก เนื้อ ชอบความเค็มเนาะยายเนี่ย ปลาร้า ปลาส้ม ทั้งเค็ม ทั้งส้ม กินข้าวให้หมดเด้อนั่น จะได้โตเป็นสาว <laughs> ให้โตเป็นสาว สาวอีกครั้ง เยอะ เปิดทำไมเสียงดัง ลุงถ่ายคลิปอยู่
เบาๆ เบาๆ
โอ้
เบาๆ
เปิดเพลงก็ไม่ได้ เสียงรอบข้างเยอะไม่ได้ แค่นี้แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ กับข้าวแบบบ้านๆ ง่ายๆ ปลากระป๋อง ปลาร้า ปลาส้ม กินข้าวเย็นนี้ ก็มีประมาณนี้แหละ กับข้าว ไม่เท่าไหร่หรอก แค่พออิ่มท้องก็นอนหลับแล้ว สวัสดีครับ